ครับผมเคยิ่งเจริญเครดิตกับสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านนะครับ วันนี้เอารอก Silver Line เบอร์ 4000 จากค่ายไดว่ามาให้พิจารณากันอีกหนึ่งตัวครับผม ตัวนี้เป็นรอกสภาพใช้งานนะครับ ใช้งานของผมนี่คือใช้งานได้ทุกระบบนะครับ ไม่ใช่ว่าฝืนใช้งานนะครับมาให้ดูกันก่อนตัวนี้ก็จะมีเสียงของการกลับปุ๊บนี่มาให้ดูความที่มันเป็นรอกที่ผมเอามานำเสนอนะครับ มาดูนี่มันตรงนี้เป็นไงครับ แกน2ชั้นที่ทุกคนตามหากันนั่นแหละถามจะเอาแกนชั้นเดียว พอเปิดมาเป็นแกนชั้นเดียว จะเอาแกน2ชั้น <laughs> ว่ากันไปครับนี่สภาพข้างในหมดจดนะครับ สะอาดสะอ้านดีสปูลก็มีริ้วรอยส่วนมากอันนี้ผมว่าน่าจะเป็นไม่ใช่ริ้วรอยการใช้งานแล้วละน่าจะเป็นริ้วรอยจากการขนส่งมานั่นแหละ มันถูกันมาเยอะแยะไปหมดเลยครับเนี่ยถ้าเกิดใช้งานคงไม่ใช่สภาพอย่างนี้หรอกเนี่ยครับมันก็เลยหมดก็ถือว่าเป็นรอกใช้งานตัวหนึ่งครับเนี่ยเสียงหวานหวานเสียงฝาไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับ ฝาใช้งานปกติได้แผ่นยังอยู่ครบรอกแกนใหญ่ราคาเล้าหรือเลยแหละ <laughs> นี่หน้ารอกดีดจึงนี่จึงดีดเด้งแข็งแรงครับ หน้ารอกของเขาผมพยายามให้ดูเยอะๆนะครับตัวปุ่มปรับเปิดปิดเสียงเอ้ยไม่ใช่การกลับแหมปอแปะปอแปะไม่ติดไม่ตายไม่หนืดไม่ฝืดนะครับนี่ปอแปะปอแปะปอแปะตัวแขนดูที่หนอบกันบ้างหนอบหมุนลื่นๆครับหนอบยังลื่นอยู่นะครับนี่ติ้วๆแขนเป็นเกลียวไม่ใช่เกลียวเสียบนะครับ เป็นเกลียวปรับพับแขนครับนี่ปรับพับแขนพับออกมาปุ๊บแขนให้สุดก็จะกางแขนใช้งานปุ๊บนี่มาดูระบบตัวข้ามด้านบนเป็น roller นี่หมุนทำงานนะครับ roller ยังทำงานหน้ารอกไปแล้ว ตัวเบรกเบรกหนึบไม่กระด้างไม่กระเด้านะครับเบรกหนึบๆครับ เล่นกับปลาใหญ่สบายครับอย่างนี้ บึก 30 โลก็ได้ <laughs> อย่างเงี้ย แน่นอน เอาตัวได้แน่นอนครับแบบนี้ มาดูกันที่ อะไรต่อเอ่ยให้ฟังเสียงของเฟืองชุดเฟืองชุด บอลแบริ่งนะครับนี่ ไม่มีเสียงเฟืองไม่มีเสียงบอลแบริ่งให้ รำคาญใจนะครับมีแต่เสียงของ จังหวะของลูกสูบอัดลมเข้าไปเฉยๆนะครับนี่ ครับผมชัดเจนนะ ตัวนี้ก็ผมรอมานานแล้วก็ไม่มาสักทีนะครับก็ มันเป็นเพจ สีดำ แบบนี้เบอร์เขียนว่าเบอร์ 4000 หรือเบอร์อะไรสักอย่างไม่มีก็ มันไม่ใช่ปัญหาการใช้งานหรอกครับแต่มันก็ นานาที่เขานั่นก็ยึดติดก็ ว่ากันไปผ่านเลื่อนผ่านไปเลยก็ได้อ้าวตัวนี้ถ้าเกิดนั่นๆก็หาแผ่นพลาสติกสีดำมาแปะทับแผ่นอะคริลิกสีดำก็ได้ครับแปะทับก็จบแล้ว นี่ครับ การใช้งานมันอยู่ตรงนี้ครับอยู่ตรงที่ระบบ เฟืองแล้วก็ระบบบอลแบริ่งของเขานี่ครับนี่ครับ นี่ รอกใช้งานมาอยู่ตรงนี้ <laughs> นะที่เอาไปใช้งานเนาะ นี่ ทุกล็อกนะครับสับอยู่แน่นอนไว้ใจได้ครับรอกตัวนี้ใหญ่ๆราคาไม่ข้ามพันอย่างนี้ และสภาพก็ถือว่ายังไม่ได้ขี้เหร่อะไรนะครับก็จัดไปนะครับ เดี๋ยวผมจะลองบอกราคาดูในนี้เลยแล้วกันเนาะนะครับเปิดที่680ครับ เปิด680พร้อมเป็นเจ้าของได้เลยรอรับหน้าบ้านครับผมฝากไว้ครับ